ส่วนของถ้าเราจะใส่พวงมาลัยแบบแต่งแบบนี้นะครับ มันก็จะต้องมีคอชุดนี้ นะครับ ชุดคอชุดนี้นะครับ จะมีคอ นี่เลยนะครับ มันจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ นะครับ ซึ่งมันก็จะต้องเสียบเข้าไปในรูนี้
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับ Toyota Mighty X นะครับ คันนี้ก็ ลูกค้าแจ้งว่าพวงมาลัยมัน เก่าแล้วนะครับ แล้วก็ตรงปุ่มแตรตรงนี้มันมีปัญหามันแตกไปหมดนะครับ อยากให้เปลี่ยนให้ใหม่ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นพวงมาลัย ให้ดูก่อนนะครับ ผมก็จะสั่งตัวนี้มาให้ นี่ตัวนี้ นี่เป็นของโมโนนะครับ ใหญ่กว่าเดิมนิดนึง นะครับ ซึ่งวิธีถอดนะครับ ตัวเนี้ย หน้ากากอะไรมันแตกหมดแล้วนะครับ ก็วิธีถอดก็ใช้ นะครับ ถ้าของเดิมมันยังมีตรงนี้อยู่นะครับ ก็งัดตรงนี้ออกก่อน นะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์19นะครับ ลูกบล็อกเบอร์19นี่เบอร์19นะครับ ถอดออกมานะครับ นี่ผมได้ถอดหลวมๆไว้แล้วนะครับ ถอดออกมาก็จะเป็นน็อตแบบนี้ตัวหนึ่งนะครับ เนี่ย จากนั้นก็ ให้ยก หลุดแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ หลุดแล้ว นะครับ ซึ่ง นะครับ ในส่วนของถ้าเราจะใส่พวงมาลัยแบบแต่งแบบนี้นะครับ มันก็จะต้องมีคอชุดนี้ นะครับ ชุดคอชุดนี้นะครับ ซึ่งในชุดนี้มันก็จะแถมมาให้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ จะมีคอ นี่เลยนะครับ มันจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ นะครับ ซึ่งมันก็จะต้องเสียบเข้าไปในรูนี้ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาพวงมาลัยใส่เข้าไปแบบนี้ นี่นะครับ โอเคนะครับผม ก็ เดี๋ยวมาใส่กันเลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาน็อตตัวเดิมนะครับเนี่ย น็อตตัวเดิมมาจับไว้เลย ครับก็ จับน็อตแน่นแล้วนะครับ ต่อไปก็มาดูที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยมันก็จะมีเบ้าแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวเดิมมันจะถูกยึดไว้กับ พลาสติกตัวนี้นะครับ แค่เราดึงจุกนี้ออก ตัวนี้ไม่ใช่นี่นะครับ มันก็แค่ยึดน็อตไว้เฉย เป็นยางเฉยนะฮะ นี่ มันก็จะยกออกได้แบบนี้นะครับ ครับ หลังจากที่ใส่น็อตอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะใส่เป็นเบ้าแตรนะครับ ก็จะเสียบสายแตรไปก่อนนะครับ นี่ก็โอเคแล้วนะครับเนี่ย แจ๋วแล้ว ครับเดี๋ยวพามาดูข้างๆกันนะครับ จากเดิมเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย อันใหม่นะครับแจ๋วเลย ครับมันก็จะมีหุ้มตัวนี้กรอบตรงนี้มันแตกหมดนะครับ มันก็เลยดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับก็ สวยงามนะครับดูเบ้าข้างๆตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบปลอกคอตรงนี้ ใส่ได้พอดีนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่อยากเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยแต่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ราคาแค่ไม่กี่ร้อยนะครับ ซื้อมาใส่กันได้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ โอเคนะครับก็ฝากไว้เป็นความรู้สำหรับ ท่านใดที่อยากเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยแบบแต่ง ตัวนี้เป็นวง14นิ้วนะครับ ก็หาซื้อได้ตามแอปส้มแอปฟ้านะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ